สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญฉบับที่ 12 ของประเทศไทย ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญฉบับที่ 12 ของประเทศไทยคือธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช 2520 ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังการรัฐประหารภายใต้การนำของพลเรือเอกสงัดชลออยู่เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2520 การปฏิวัติครั้งหลังของหัวหน้าคณะปฏิวัติคนเดิมเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2519 นี้ จะเรียกว่าเป็นการปฏิวัติตัวเองอีกรูปแบบหนึ่งก็คงจะได้ เพราะเป็นการยึดอำนาจจากคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ซึ่งมีพลเรือเอกสงัดชลออยู่เป็นหัวหน้า โดยคณะปฏิวัติซึ่งก็มีพลเรือเอกสงัดชลออยู่เป็นหัวหน้าเช่นเดียวกัน ต่างจากการปฏิวัติตัวเองของจอมพลป.พิบูลสงครามเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2494 ขออภัยครับ ตรงที่จอมพลป.พิบูลสงครามปฏิวัติรัฐบาลของตัวเองที่มีตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี แต่พลเรือเอกสงัดชลออยู่ปฏิวัติรัฐบาลหอยที่มีคณะของตนเองเป็นเปลือกหอยห่อหุ้มอยู่ การเมืองเรื่องการปฏิวัติรัฐประหารของไทย มันก็มีเรื่องราวที่พิลึกพิลั่นแบบนี้เสมอแหละครับ ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2519 ถูกยกเลิกไปในวันที่ 20 ตุลาคม 2520 จากนั้นในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2520 จึงได้มีการประกาศใช้ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช 2520 โดยมีพลเรือเอกสงัดชลออยู่นั่นเองเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการในฐานะหัวหน้าคณะปฏิวัติ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่มีการรับรองอำนาจของคณะผู้ก่อการรัฐประหารไว้ในรัฐธรรมนูญที่หัวหน้าคณะปฏิวัตินำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีบทบัญญัติทั้งสิ้นรวม 32 มาตรา ได้บัญญัติให้รัฐสภาเป็นสภาเดียว คือสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งประกอบด้วยสมาชิกที่มาจากการแต่งตั้ง ตามที่ประธานสภานโยบายแห่งชาตินำความกราบบังคมทูลมีจำนวนไม่น้อยกว่า 300 คนแต่ไม่เกิน 400 คน สภานิติบัญญัติแห่งชาติตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นรัฐสภาที่มีอำนาจน้อยที่สุด จนสามารถเรียกได้ว่าเป็นสภาตรายางได้อย่างสบาย กล่าวคือไม่มีอำนาจควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน ไม่มีสิทธิอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรี ไม่มีสิทธิ์ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีและไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเสนอร่างพระราชบัญญัติเพราะอำนาจในการเสนอกฎหมายเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีเท่านั้น ข้าราชการประจำสามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นรัฐมนตรีก็ได้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ได้ แต่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีจะเป็นสมาชิกสภาในขณะเดียวกันไม่ได้ นอกจากนั้นยังได้สืบทอดอำนาจพิเศษของนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 17 และมาตรา 21 มาจาก รัฐธรรมนูญเผด็จการ 3 ฉบับก่อนหน้านั้นคือธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช 2502 ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช 2515 และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2519 อีกด้วย แต่คราวนี้บัญญัติไว้ในมาตรา 23 ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ได้กำหนดให้มีสภานโยบายแห่งชาติประกอบด้วยบุคคลในคณะปฏิวัติทั้งหมด โดยให้หัวหน้าคณะปฏิวัติเป็นประธานสภา และรองหัวหน้าคณะปฏิวัติเป็นรองประธานสภา ซึ่งในทางปฏิบัติอำนาจในการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน ดูเหมือนจะตกอยู่กับสภานโยบายแห่งชาตินั่นเอง พูดง่ายๆคือให้สภานโยบายแห่งชาติคุมคณะรัฐมนตรีอีกทีหนึ่ง เพราะในขณะที่ยังไม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ให้ประธานสภานโยบายแห่งชาติปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีและสภานโยบายแห่งชาติปฏิบัติหน้าที่คณะรัฐมนตรีไปพลางก่อน ประธานสภานโยบายแห่งชาติเป็นผู้ถวายคำแนะนำต่อพระมหากษัตริย์เพื่อทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและให้นายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง และเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีหรือให้นายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีจะเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติมิได้ และจะดำรงตำแหน่งใดในกิจการที่ดำเนินธุรกิจเพื่อการค้ากำไรมิได้ สภานิติบัญญัติแห่งชาติตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นอกจากจะทำหน้าที่พิจารณาร่างพระราชบัญญัติแล้ว ยังมีหน้าที่จัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วย โดยให้ตั้งคณะกรรมาธิการคณะหนึ่งเพื่อทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญแล้วเสนอต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อพิจารณา ถ้าสภานิติบัญญัติแห่งชาติลงมติให้ความเห็นชอบในวาระที่ 3 ด้วยคะแนนเสียงไม่ต่ำกว่า2 ใน 3 แล้ว ให้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยและประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าไม่ได้คะแนนเสียงเห็นชอบด้วยในวาระที่ 1 หรือวาระที่ 3 ให้สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติทั้งหมด เป็นอันสิ้นสภาพไปและให้นำร่างรัฐธรรมนูญของคณะกรรมาธิการหรือรัฐธรรมนูญฉบับใดฉบับหนึ่งที่เคยประกาศใช้และยกเลิกไปก่อนหน้านั้น มาปรับปรุงแก้ไขแล้วนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญต่อไป ท่านผู้ชมครับทางด้านการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้นั้น รัฐธรรมนูญได้กำหนดให้ต้องปรึกษาและขอความคิดเห็นจากสภานโยบายแห่งชาติในปัญหาสำคัญของชาติตลอดเวลา ซึ่งเมื่อเกิดกรณีดังกล่าว นายกรัฐมนตรีต้องเสนอต่อประธานสภานโยบายแห่งชาติเพื่อนำเข้าที่ประชุมร่วมกันระหว่างสภานโยบายแห่งชาติกับคณะรัฐมนตรี และเมื่อที่ประชุมร่วมดังกล่าวมีมติเป็นประการใดแล้ว คณะรัฐมนตรีต้องดำเนินการให้เป็นไปตามนั้น รัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ที่สะท้อนเห็นภาพรัฐซ้อนรัฐอย่างชัดเจน เพราะในขณะที่คณะรัฐมนตรีมีอำนาจในหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดิน แต่การที่คณะรัฐมนตรีจะตัดสินใจหรือบริหารเรื่องใดที่เป็นปัญหาสำคัญของชาติต้องมีเงาของสภานโยบายแห่งชาติมาประกบอยู่ตลอดเวลา อันเป็นความเหมือนที่แตกต่างกับคณะรัฐมนตรีภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2519 ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมและกำกับของสภาปฏิรูปการปกครองแผ่นดินนั่นเอง ท่านผู้ชมครับ ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช 2520 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ 12 ของประเทศไทย มีอายุการใช้บังคับเพียง 1 ปี 1 เดือน 13 วันก็สิ้นสุดลง จากผลของการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2521 เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2521 ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่ 12 ของประเทศไทยก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ